อ่ะเลย เอาแบบโหดๆดีนี่มันก็โหดแล้วนะฮัลโหล อ้าวชิบหายเน็ต OBS แดงอีกโอ้จบจัดเลย เน็ตหลุด
อ้าว
โอ้คนดูไฮเบิร์ดเลยอะ เอ๊ะเน็ตมาแล้วเน็ตมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บ้านฟาร์มเนี่ย
มาเอาคนละจุดเลยมา เดี๋ยววิ่งวิ่งอยู่ตรงไหน อยู่ขวาเนี่ย อ่ะอยู่ตรงนี้เหรอจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นบ้านนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนดี เอาคนละมุมดิจะได้รู้จุด
มุมเนี้ยเนี่ย
จะนู่นไปอยู่ตรงข้ามดิ ก็วงมันจะได้จบพอดีไง วัดกันไปเลย
ข้างนี้เหรอ
อ่ะ
อ่ะ เอาเลย
เล่นยังไงวะ
เอาเลยเอาเลยก็เล่นข้างนี้แหละ
<laughs> ใครเปิดก่อนได้เปรียบไอ้สัส
<laughs>
มันไม่ได้อะดิม
ไม่ได้ไงก็เล่นตามสไตล์เลย
มันต้องวิ่งไปวิ่งมาไหม
เนี่ยก็ลองวงบีบอ่ะ
เฮ้ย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  ยิงกูได้ไงวะ เฮ้ยลนลนลน อ้าวไอ้เหี้ยกูลนเฉยเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เอาปั๊มตังเปล่าปั๊มตังเปล่า
ปั๊มดิรอเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้บอลชอบกัน
มีตังค์
เฮ้ยรอบนี้ผมเอาจริงแล้วนะลงเมื่อกี้นี้ผมอ่อนให้
ปืนอะไรจะเอาปืนอะไรเอาปืนอะไร
ก็นี่ไงปืนเนี่ยปืนไหนอะ ปืนจอมสันอะ
ไม่มี ตังค์ซื้อปืนอะเออ
เอาก็ไม่เกี่ยว
หมัดเป้าหมัดเป้า
โอ้หมัดมันเด็กๆเขาเล่นกันลง
โอ้ ย easy ว่ะ
easy อ่ะ easy อ่ะ
เออ
คือเราต้องเล่นแบบตามที่เรามีไว้ทุกคนถึงผมจะสู้ได้ ผมต้อง
ไม่กูแพ้ปืนสั้นตลอดเลยไอ้เหี้ย
ก็ปืนสั้นผมโดนหนึ่งอ่ะไอวอลไม่มีเฉยๆใช่ไอวอลมีผมก็แพ้
เนี่ย ผมแพ้ปืนสั้นทุกเกมเลยอะนู่น ไอ้เหี้ยกูอยาก
<coughs>
เอาปืนอะไรสไนเป้า
อ๋อสมัยนี้เป็นจอมสันเนี่ยแหละลง
ใช่เหรอ
เอาฮะรอบนี้ไอวอลจำกัดนะทุกคนผมน่าจะสู้ได้แหละ
เก่งเป้าจริงเป้า
<coughs> จริงสิ
ดีไหวเปล่าตอนนี้
ไหวสบายสบายลง <coughs> ก็
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงกลางแหละผมอะ
เฮียอยู่ข้างบนหัวอีก เกิน โกงอ่ะโกงอ่ะ
ไม่ได้โกง เอาลุงไม่ยอมวิ่งมาเองอะ ลุงแม่งแอบไหนวะแอบโคตรเนียนเลยนะคนเนี้ย
<laughs> จะดู stream กูไอ้สัตว์
<laughs> จบแล้ว
โอ้มาดู stream ผมป่ะดิ
ดูตรงไหนฮัลโหลมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
โอ้ครับดูดิโอแอบดูจอดีกว่า
มั่วแล้วมั่วแล้วใส่ร้ายอะครับ
โอ้แอบดูเดี๋ยวมันเปิด
ใส่ร้ายอะครับดูดิครับ
แอบเนี่ยเวลาเนี่ยมันแอบดูผม
มั่วมั่วแล้วมั่วแล้ว
<laughs>
ลุงแม่งสายแอบทุกคน
อยู่ไหนวะ
อยู่ในใจเสมอ
นะรู้ดีไอ้สัส
ฮะอ้าวเฮ้ย โอ้ลุงโปวะเนี่ยลุง ไอวอลหมดนะลุง เอาวิ่งมา
เดี๋ยว
โอ้ไม่ตายว่ะทุกคน แพ้เฉยเลยแพ้ได้ไงวะ
ระเบิดเอามาทำไมเนี่ยโหลเอามาทำไมระเบิดเนี่ย
เอามาปาเล่นไงลุง
ปาเล่นทำไม
ต้องปั๊มตังค์ว่ะทุกคน
ปั๊มตังค์แล้วเหรอ
แต่เราไม่ปั๊มหรอก <laughs> ไม่เอาซื้อมาแล้ว
เอาปืนไปดิเอาปืนไปดิเอาปืนไปดิ เอาปืนอะไร
ไม่เอาปืนเนี้ยแหละ <coughs> แต่วอลมีลูกเดียวอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้ไงผมไม่ปั๊มตังค์ไง ผมให้เกียรติไงครับ
จริงเปล่า
<laughs> จริงสิ เด้อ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  ลุงอย่าตายขึ้นมานะไอวอลเยอะนะ ลุงแม่งสายแอบอ่ะแอบเนียนด้วยนะประเด็น สายแอบแล้วแอบเนียนด้วยนะคนเนี้ย
<laughs>
<laughs> โอ้ย ลุงรู้ดีอะลุงดู stream ไหมเนี่ยลุง
ดูเหี้ยอะไรไม่ได้ดู เฮ้ย
ไอวอลผมไม่มี ผมแพ้ว่ะทุกคนไอวอลหมดแล้ว
โอ้ โอ้
<laughs> โอ้ลุงแม่งไอวอลรวยเลยอ่ะ
แล้วบอกว่าไม่ได้จำกัดไงเออ
เออ
อ้างอะไรอีกแล้ว
ไม่ได้อ้างเลยเน็ตปิ้งอ่ะเมื่อกี้นี้
เออเรียดไปอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ <coughs> ว่ามันเก่งว่ะทุกคนมันพิ้วเกิดอ่ะ <laughs> ตามไม่ทัน
เอ้ยอย่าอ้างดี อย่าอ้างดิ
<coughs>
จะ4-3นะเนี่ย
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยฉลาดฉลาดครับ
พี่อย่าเหิมกับพี่พี่44เล่นบ่อยน้อง
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งออกมาได้ไงอ่ะโป ไม่ตายแล้วทุกคน
อะไร
แพ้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 
<laughs>
ไม่ไหวอ่ะมาลูกซองมาลง
เอาอีกแล้วเหรอ
สวยพี่สวย แพ้แพ้แพ้ยอมยอม
ยอมแล้วเหรอ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคน ลืมกดไลค์ให้หน่อยนะครับ กู
อยู่ไหนอ่ะ
บอก ท่านแน่ ทำไมไอ้วอลลุงไม่ซื้อไอ้วอล
ไม่มีตังค์อะทำไงดี
ไม่มีตังก็บ้าแล้ว
ไม่มีตังค์
ลุงใช้โมโค ใช้โมโคนี่เอง ถึงว่าล่ะเราจุ๊บไปไหนก็ตามทัน เดิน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  ลุงแม่งหายตัวได้ ทำไม2นัดมันไม่ตายอะทุกคน เอ้าทำไม 4-3 ผมชนะ
เออชนะไปเถอะ
โอ้
แพ้ว่ะโอ้แพ้ว่ะโอ้เออ
ลุงแพ้ผมอ่ะ
แพ้อะโอ้ แพ้อะไรผมแพ้เลย
แพ้ผมเท่ากับผมแพ้ 2-1 นะทุกคน ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
โอ้ ไปเล่นกันต่อดีกว่าไป
ก็สวัสดีครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็ทำเพื่อความสนุกนะทุกคน ก็ 1-1 กับลุงปลัดนะครับ ก็ดูสนุกสนานนะทุกคน ก็สรุปผมแพ้ 2-1 นะ ผมก็เอาคลิปที่ชนะมาลงนะฮะ <laughs> ก็ดูเพื่อความสนุกนะครับ ก็เดี๋ยว จะมีคอนเทนต์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวก็จะมีอะไรแบบสนุกสนุกแบบนี้มาให้ดูอีกนะ เดี๋ยวผมจะไปท้าใคร 1-1 ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคนก็ ไม่ต้องดราม่ากันนะ คอมกับมือถือผมก็ทดสอบไปในตัวด้วยว่า คือการตั้ง iWall ผมมันช้าหรือเร็ว ผลออกมาก็ iWall ผมตั้งช้ามาก ผมต้องไปปรับปรุงตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอสักเวลา1เดือนเดี๋ยวผมก็ไปขอแก้มือลุงปลัดใหม่นะครับ ผมติดเรื่องการตั้ง iWall อย่างเดียวนะครับ ก็ เต็มที่แล้วนะทุกคนสนุกสนานนะครับ ก็เหมือนทดสอบไปในตัวเองด้วยนะครับ ว่าตัวเองแบบ เจอคนเล่นพิ้วๆแบบตั้ง iWall เร็วเราจะสู้ได้หรือเปล่า ตอนสุดท้ายเราสู้ไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เดือนหน้าผมขอไปวอร์มแก้มือใหม่เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมใน stream แล้วก็ใน YouTube มากนะครับ คลิปนี้ก็ทำเพื่อสนุกนะ อย่าดราม่ากันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะทำคลิปอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ บอกเลยของดีของดีพรุ่งนี้ โอเคครับ ไว้เจอกันครับทุกคน ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ดูจนจบก็อย่าลืมกดนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ